สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือภัยเงียบที่อาจจะซ่อนอยู่ในอาหารที่เรากินกันทุกวัน แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะว่าภูมิปัญญาไทยๆของเราเนี่ยแหละครับ มีทางออกดีๆมาฝากกัน เคยเอะใจกันบ้างไหมครับว่าอาหารจานโปรดที่เรากินกันอยู่ทุกวันเนี่ย บางทีมันอาจจะกำลังทำร้ายไตเราแบบที่เราไม่รู้ตัวอยู่ก็ได้ อืมคำถามนี้น่าสนใจมากครับ วันนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลย เอาละครับ ไม่ต้องเดากันนานศัตรูตัวร้ายที่ว่าเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหน มันคือเกลือหรือรสชาติเค็มๆในอาหารของเรานี่เองแหละครับ ตัวนี้แหละที่เป็นสาเหตุหลักเลยที่ทำให้ไตของเราต้องทำงานหนักเกินเบอร์ไปมาก ทีนี้พอไตของเราต้องทำงานหนักเข้าๆ จากการที่เราติดกินเค็มกันเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นตามมาบ้าง ผลกระทบของมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันให้ชัดๆเลยครับ ก่อนที่เราจะไปไกลกว่านี้ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่า ว่าจริง ๆ แล้วไตทำหน้าที่อะไร ลองนึกภาพตามนะครับ ไตเนี่ยมันเหมือนเป็นสุดยอดเครื่องกรองของร่างกายเราเลยนะ มีหน้าที่สำคัญมากๆ ทั้งกำจัดของเสีย รักษาสมดุลแร่ธาตุ และก็ควบคุมของเหลวในร่างกาย เรียกได้ว่าสำคัญกับทุกระบบเลยล่ะครับ แล้วประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ พอเรากินเค็มจัดๆ หรือกินเกลือเข้าไปเยอะๆเนี่ย มันจะเกิดเป็นวงจรอุปบาทขึ้นมาเลยนะ เริ่มจากร่างกายเราจะเริ่มเก็บน้ำไว้เยอะขึ้น พอน้ำเยอะความดันโลหิตก็พุ่งปรี๊ดเลย และสุดท้ายภาระทั้งหมดก็ไปตกอยู่ที่ไตของเรา ที่ต้องพยายามทำงานหนักขึ้นหนักขึ้น เพื่อขับเกลือส่วนเกินพวกนี้ออกไปให้ได้ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าไตของเราเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ มันมีสัญญาณเตือนอยู่นะครับที่เราพอจะสังเกตได้ ไม่ว่าจะเป็นอาการตัวบวม หรือรู้สึกเพลียตลอดเวลาแบบไม่มีสาเหตุ หรือการปัสสาวะที่เปลี่ยนไป สัญญาณพวกนี้แหละครับที่ต้องระวัง เพราะถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆ มันอาจจะนำไปสู่โรคไตเรื้อรังได้เลยนะ แต่เดี๋ยวก่อนครับ พอได้ยินแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจไป เพราะเมื่อมีปัญหาก็ย่อมมีทางแก้ครับ โดยเฉพาะทางแก้จากภูมิปัญญาไทยของเรานี่แหละ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ สาม สหายสมุนไพร ที่เป็นเหมือนฮีโร่ของไตเลยก็ว่าได้ พวกเขาจะเข้ามาช่วยดูแลไตของเราแบบอ่อนโยนมากๆครับ มาเริ่มกันที่ฮีโร่ตัวแรกของเราเลย นั่นก็คือหญ้าหนวดแมวนั่นเองครับ ใครที่อยู่ในแวดวงสมุนไพรจะรู้ดีเลยว่าตัวนี้แหละครับที่ขึ้นชื่อลือชาเรื่องการดูแลไตโดยเฉพาะเลย จุดเด่นของหญ้าหนวดแมวเลยนะครับ คือสรรพคุณที่ช่วยขับปัสสาวะ ซึ่งมันก็คือการช่วยให้ร่างกายขับโซเดียมส่วนเกิน หรือไอตัวเจ้าปัญหานี่แหละครับออกไปได้ง่ายขึ้น พอมันช่วยขับของเสียออกไปได้ดี ก็เลยช่วยลดการอักเสบ แถมยังช่วยป้องกันนิ่วในไตได้อีกด้วยนะ ส่วนวิธีทำก็ง่ายสุดๆเลยครับ แค่เอาใบแห้งสักหนึ่งกำมือ ต้มกับน้ำสามแก้ว แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนงวดลงเหลือสักสองแก้ว เสร็จแล้วก็เอามาดื่มวันละสองครั้ง แค่นี้เองครับ มาต่อกันที่ฮีโร่ตัวที่ สอง กันเลยครับ นั่นก็คือลูกเดือยครับผมอ่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีเลยใช่ไหมครับ ที่เราเห็นกันบ่อยๆ ในน้ำเต้าหู้ หรือในของหวานต่างๆ นี่เลยครับ คือลูกเดือยเนี่ยเขามีฤทธิ์ช่วยขับปัสสาวะแบบอ่อนๆครับ ซึ่งมันดีมากๆในการช่วยลดอาการบวมน้ำที่เกิดจากร่างกายเราเก็บโซเดียมไว้นี่แหละครับ แถมตามตำราแพทย์แผนจีนนะเขายังบอกอีกว่ามันช่วยบำรุงทั้งไตและม้ามได้ในเวลาเดียวกันเลย สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับ ส่วนวิธีทานก็ง่ายมาก แค่ต้มกับน้ำจนนิ่มๆ จะดื่มน้ำแล้วก็กินเนื้อไปด้วยเลยก็ได้ หรือจะเอาไปใส่ในข้าวต้มตอนเช้าๆก็อร่อยแถมได้ประโยชน์เต็มๆเลยครับ และแล้วก็มาถึงฮีโร่ตัวสุดท้ายของเราครับ ตัวนี้เนี่ยผมว่าหลายคนต้องเคยมองข้ามแน่ๆ มันคือไหมข้าวโพดครับ ใช่ครับไอ้เส้นฝอยๆที่ติดอยู่กับฝักข้าวโพดนั่นแหละครับ ไอ้เจ้าไหมข้าวโพดเนี่ยนะครับคนโบราณเขารู้กันมานานแล้วว่าเป็นสุดยอดยาขับปัสสาวะเลยนะ ซึ่งก็หลักการเดียวกันเลยครับ คือช่วยให้ไตขับของเสียกับโซเดียมส่วนเกินออกไปได้ดีขึ้น แต่ที่พิเศษกว่านั้นคือ มันยังอุดมไปด้วยโพแทสเซียมกับสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดความดันโลหิตได้อีกต่างหาก วิธีชงก็ง่ายๆเลย แค่เอาไหมข้าวโพดแห้งสักหยิบมือเดียว ต้มกับน้ำสองแก้วสัก สิบ นาที ก็จะได้ชาไหมข้าวโพดไว้จิบเพลินๆได้ทั้งวันแล้วครับ เอาละครับ หลังจากที่เรารู้จักฮีโร่ทั้ง สาม ของเราไปแล้วคำถามคือ แล้วถ้าเราเอามารวมพลังกันล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนครับ เรามีสูตรเครื่องดื่มสุดพิเศษ ที่รวมพลังของทั้ง สาม อย่างนี้ไว้ด้วยกันมาฝากครับ ใครอยากจะลองทำตามเตรียมปากกาจดได้เลยนะครับ หรือจะแคปหน้าจอไว้ก็ได้ ส่วนผสมก็จะมีหญ้าหนวดแมวแห้งหนึ่งกำมือ ลูกเดือยอีก สอง ช้อนโต๊ะ ไหมข้าวโพดแห้งหนึ่งหยิบมือ และสุดท้ายคือน้ำสะอาดสี่แก้วครับ วิธีทำเนี่ยง่ายกว่าที่คิดอีกครับ แค่เอาส่วนผสมทั้งหมดเทรวมกันในหม้อเลย จากนั้นก็ต้มให้เดือด พอเดือดแล้วก็หรี่ไฟลงเคี่ยวต่อไปอีกสัก สิบห้า นาที เสร็จแล้วก็กรองเอาแต่น้ำมาดื่มตอนอุ่นๆ วันละสักแก้ว สอง แก้วก็พอครับ ชาสูตรนี้จะช่วยทั้งขับปัสสาวะ ขับของเสีย แล้วก็บำรุงให้ไตของเรากลับมาแข็งแรงทำงานได้ดีขึ้นครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ จะเห็นว่าการเริ่มต้นดูแลไตเนี่ย มันเริ่มได้เลยตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวนี้เลยนะครับ ไม่ต้องรอ แค่การปรับเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับสุขภาพของเราในระยะยาวได้เลยนะครับ ถ้าเราจะสรุปเป็นสูตรง่ายๆเลยนะ หัวใจสำคัญของการดูแลไตเกินครึ่งเลยนะ คือการลดเค็มครับ ง่ายๆ แค่นั้นเลย ส่วนที่เหลือก็คือการดื่มน้ำให้มากขึ้น แล้วก็ใช้สมุนไพรดีๆ แบบที่เราคุยกันวันนี้เป็นตัวช่วยเสริมทับเข้าไปครับ สุขภาพไตที่ดีเริ่มจากการกินอย่างรู้ตัว โอ้ เป็นคำพูดที่คมและสรุปทุกอย่างที่เราคุยกันมาได้ดีจริง ๆ ครับ และสุดท้ายจริงๆครับ ผมขอทิ้งคำถามนี้ไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันเล่นๆนะครับว่า นอกจากเรื่องนี้แล้ว มันยังมีภูมิปัญญาจากธรรมชาติอะไรอีกบ้างนะที่ยังซ่อนตัวอยู่ รอให้เราไปค้นพบเพื่อเอามาใช้ดูแลสุขภาพของเราให้ดีขึ้นไปอีก
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วพบกันค่ะ